นี่เราจะทายพยากรณ์ดวงจร ดวงจรหมายถึงอายุย่างนะคะ คนที่เขาเกิดวันที่ 29 กันยา 2531 นะคะ เปิดปฏิทินแล้วตรงกับวันพฤหัสเดือน 10 ปีมะโรง เวลาเกิดเขา 8.30 น.ก็คือกลางวันมันปีมะโรงนะคะ แล้วอายุเกิดเขาเนี่ย เอาพศเกิดไปลบพศปัจจุบันนะคะ อายุเขาเนี่ยที่จริงนะเดือนกันยาเนี้ยมันที่จริงมันเดือนหน้ามันจะเต็ม 35 แล้วนะคะ เราก็เลยจะไม่ดูอายุ 35 นะคะ บวกอีก 1 เป็นอายุ 36 ไอ้ตรงนี้มันจะหลังจากวันเกิดนะคะ หลังจากวันเกิดไปแล้วอายุย่าง 36 คืออายุเต็ม 35 ย่าง 36 นะคะ ตรงนี้หลังวันเกิดนะคะ อะไรที่ยังไม่เกิดมันจะเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาเกิดวันพฤหัสใช่ไหมแล้วก็ตั้งวันพฤหัสแล้วก็เดือน 10 เดือน 10 มันเกิน 7 เอา 7 ไปลบ 7 ลบ 10 ได้แล้วเหลือ 3 นะคะ 7 ลบ 10 เหลือ 3 แล้วเขาเกิดปีมะโรง ปีมะโรงนับแล้วได้ 5 รหัสของเขาก็คือ 535 นะคะ แล้วก็ตั้งเรียงไปเลยแล้วเขาอายุ 36 เขาเกิดวันพฤหัสพฤหัสไอ้เลข 5 เนี่ยมันแทนพฤหัสแล้วก็นับอายุ 36 ก็นับอย่างนี้เลยช่องละ 10 10 20 30 10 20 30 31 32 33 34 35 36 36 อายุตกตรงดาวเสาร์นี่คะตรงนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้เป็นบริวาร อายุเดชสีมูละอุสหะมนตรีกาลี ดาวอะไรของเขาเป็นสี ดาวอะไรของเขากาลีเรามาดูดาวสีก่อนอะดาวศุกร์เป็นสีนะคะ ดาวศุกร์เป็นสีเห็นไหมดาวศุกร์เป็นสี ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งไหน ตำแหน่งหีนะหีนะเป็นสีเราทายอย่างไรหีนะเป็นสีเนี่ยคือ ถ้าคนที่เจ็บป่วยเนี่ยจะรักษาหายนะคะหีนะเป็นสี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตคือมันจะไปทางที่ดี เพราะสีเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนตรงนั้นก็จะดีนะคะ เจ็บป่วยจะหายนะคะหีนะตกสีเจ็บป่วยก็จะหาย ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่ดีนะคะ มันมา 3ตำแหน่งแต่เราจะอ่านทั้ง 3ตำแหน่งจริงๆ แล้วจะมาแค่ตำแหน่งเดียวนะคะ พันธุเป็นสีเห็นไหมเลข 6 เราต้องไล่ไปทั้งเลข 6 มีกี่ฐาน 3 ฐานเห็นไหมหีนะและพันธุพันธุเป็นสีแล้วทายอย่างไร พันธุเป็นสี พันธุคือจะได้บ้านได้รถหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ดี นะคะ พันธุเนี่ยหมายถึงบ้านรถมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ดีเลยแหละ เพราะว่าตรงเนี้ยแล้วก็อีกตัวนึงเห็นไหมสุภะตกสี สุภะตกสีเราทายอย่างไร ถ้าคิดจะไปต่างประเทศหรือเรียนต่อเนี่ยทำได้เลยถือว่าดีเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมจะไปต่างประเทศ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าตรงนี้หมายถึงสุภะเนี่ยหมายถึงเคลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะได้ไปต่างประเทศนะคะ ตรงนี้อะสีเราทายไปแล้วมันมี3ฐานใช่ป่ะแล้วก็เรามาดูซิกาลีของเขาอะไรกาลีเลขดาวพุธกาลีกาพุธกาลีอยู่ตำแหน่งไหนเห็นไหมกระดุมพระกาลีกระดุมพระกาลีเราทายอย่างไร กระดุมพระกาลีเนี่ยจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ และกาลีอีกมันมี3ฐานอยู่ตรงไหนมั่งมัชฌิมาหมายถึงกลางกลางทาสีกาลีเห็นไหมทาสีหมายถึงอะไรหมายถึงครอบครัว นะคะทาสีหมายถึงครอบครัวและเห็นไหมไอ้เลข7กับเลข10เนี่ยมันเป็นกำลังของเห็นไหมเนี่ยมันเป็นกำลังของดาวเสาร์7กับ10เป็นกำลังของดาวเสาร์ไอ้ดาวเสาร์เป็นบริวารตรงนี้ก็เป็นบริวารบริวารมันก็คือเรียบๆง่ายๆก็ปกติอยู่ไม่มีอะไรนะคะแล้วเรามาดูสิเห็นไหมเนี่ยเลข8เนี่ยเป็นกำลังของดาวอังคารเห็นไหม8เนี่ยเป็นกำลังของดาวอังคารดาวอังคารเป็นมนตรีไอ้เลข8ก็เป็นมนตรีไปด้วยนะคะแต่ตรงนี้เราจะพาอ่านง่ายๆก่อนเพื่อนๆก็คือเล่นสีกาลีมูละอุตสาหะอ่ะมาดูมูละมูละเขาอยู่ตรงตำแหน่งไหนเห็นไหมมูละเขาอยู่ตำแหน่งนี่ไงเห็นไหมดาวอาทิตย์มูละมูละอยู่ตำแหน่งปิตามูละปิตามูละเราทายอย่างไรจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ นะคะและอีกตัวหนึ่งตรงไหนอลิมูละอลิมูละหมายถึงอะไรมีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่งน่าจะตัวนี้มากกว่ามีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่งเลยแล้วก็ลาภะมูละคือหลักฐานยังมั่นคงอยู่นะคะแล้วมันเป็นมนตรีก็ถือว่าดีอะแล้วมาดูนะอุตสาหะของเขาอยู่ตำแหน่งไหนอุตสาหะอยู่ตำแหน่งนี่และเลข2เห็นไหมเลข2ดาวจันทร์เป็นอุตสาหะอยู่ตำแหน่งไหนบ้างมาตาอุตสาหะมาตาอุตสาหะหมายถึงอะไรคิดไปขอความช่วยเหลือจากมารดาจากแม่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะคะหรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้ เนี่ยคิดไปตกกังวลเรื่องคู่หุ้นส่วน หมายถึงคู่ชีวิตหุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาไอ้ตรงปัตตานีนี่หมายถึงหุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาอุตสาหะหมายถึงอะไรความคิดความวิตกกังวลหนักเหนื่อยนะคะหนักเหนื่อยแล้วก็พยายะอุตสาหะพยายะอุตสาหะเราอ่านอย่างไรพยายะอุตสาหะเนี่ยคิดทำเรื่องลับๆไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นนี่เราพาอ่านทั้ง3ฐานนะไอ้ถึงทุกอย่างมันจะมี3ฐานหมดแต่มันมาฐานเดียวนะน่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยคิดไปตกกังวลเรื่องคู่เนี่ยนะคะเห็นไหมแล้วอ่านสีกาลีมูละอุตสาหะใช่ไหมมูละ อ่านไปแล้วใช่ไหมมูละอลิมูละคือยังมีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่งอุตสาหะเราอ่านไปแล้วเห็นไหมเรื่องคู่นะคะตรงนี้ก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆลองเล่นสีกาลีมูละอุตสาหะแต่การเงินเขามี2ตัวเห็นไหมการเงินเขาอยู่ตำแหน่งไหนบ้างตรงนี้การเงินบริวารเห็นไหมบริวารคือการเงินแล้วก็กระดุมพระการเงินจะเสียเงินก็จริงแต่ว่าทานังเป็นบริวารเนี่ยหมายถึงว่าการเงินยังหาเงินหมุนเวียนได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินแล้วเรามานับอายุของเขาเห็นไหมเขาอายุ36ตกตรงไหน71 72 14 73 21 74 28 75 35อายุ36ตกอายุตกมรณะให้ระวังเจ็บป่วยนะ แล้วเราอายุตกมรณะแล้วดูฐานบวกฐานล่างมันอยู่ตรงกับเลขอะไร13หมายถึงมหาอุดอายุตกตรงเลข5ต้องอ่านทั้งเลข5ทั้ง3ตัวเลยนะและ5มีมรณะสหัชชะอัตตะนะอ่ะเดี๋ยวพาอ่านข้างบนก่อนอายุตรงอันเนี้ยอัตตะก็คือ หมายถึงว่าความเป็นอยู่ปกติมันอยู่ปกติและอายุตกสหัชชะคือว่าเพื่อนฝูงญาติสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะเนี่ยค่ะแล้วอายุตกมรณะเนี่ยให้ระวังเจ็บป่วยนะแต่ว่าตรงทำไมหรือประฐานล่างมันเป็น13มันถึงว่าดี13เนี่ยเห็นไหม13มันคือมหาอุดแข่งขันอะไรการสอบแข่งขันการทำอะไรเนี่ยเราชนะหมดเลยปีนั้นนะหลังจากวันเกิดแล้วนะเนี่ยอายุตกฐาน13เราอ่านนอกจากดูฐานบวกข้างบนแล้วเรามาดูฐานบวกข้างล่างด้วยนะคะ3ฐานเนี่ยบวกแล้วมันอยู่ตำแหน่งไหน ตรงนี้เห็นไหม10 13หมายถึงมหาอุดแข่งขันอะไรชนะหมดเห็นไหมเนี่ยมหาอุดหมายถึงอะไรหัวหน้าผู้จัดการ แล้วก็ตำแหน่งสูงแต่มันต้องมาอยู่ในจำนวนไอ้ตรงนี้มันต้องมาอยู่มันจะดีอยู่ตำแหน่งกัมมะนะถึงจะดีแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าปีนี้อายุตก13เนี่ยไม่ว่าเราจะไปแข่งขันการสอบแข่งขันอะไรเนี่ยเราจะได้เราจะชนะนะคะ ดวงนี้เขาเกิดวันที่ 7 มิถุนา2531 เปิดปฏิทินแล้วตรงกับวันอังคารเดือน 7 ปีมะโรงนะคะวันอังคารก็เลข 3 ตั้งไปได้เลยฐานวันฐานเดือนเดือน 7 เอาเลข 7 ลงไปได้เลยปีมะโรงนับปีมะโรงแล้วได้ 5 เอาเลข 5 ลงได้เลยรหัสของเขาก็คือ 375 นะคะแล้วเขาเกิดอายุ เขาเท่าไหร่ก็พศ 2566 เนี่ยลบ 2531 อายุเขาเต็ม30มันผ่านมาแล้วมันเต็ม35แล้วนะเพราะว่าเขาเกิดเดือนมิถุนาใช่ไหมมันเต็ม35แล้วก็บวกอีก1ไปได้เลยนะคะบวกอีก1ก็เท่ากับ36นะคะอายุย่าง36นะคะ มันผ่านมาแล้วกี่เดือนละอายุย่าง36ผ่านมาแล้วมิถุนากรกฎาผ่านมาแล้ว2เดือนนะมิถุนากรกฎามันผ่านมาแล้ว2เดือนนะคะเหลืออีก10เดือนอะไรที่ยังไม่เกิดมันจะเกิดนะคะเดี๋ยวเรามานับทักษะสิทักษะเขาเกิดวันอะไรเขาเกิดวันอังคารวงวันอังคารตรงนี้ได้เลยนะคะอายุ36นับไปช่องละ10ได้เลย10 20 30 31 32 33 34 35 36 36อายุตกตรงดาวจันทร์นี่ค่ะตรงดาวจันทร์ตรงนี้ก็เป็นบริวารอายุเดชศรีมูละอุสหมนตรีกาลีบริวารคือคนรอบๆข้างคนที่แบบ ลูกน้องในถึงบริวารอายุคือความเป็นอยู่สุขภาพเดชคืออำนาจสีคือสิ่งที่ดีโชคลาภมูละคือความมั่นคงนะคะถิ่นฐานบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยมูละอุตสาหะคือความคิดความวิตกกังวลหนักเหนื่อยมนตรีคือคนช่วยเหลือ แล้วก็กาลีคือสิ่งที่ไม่ดีเสียหายนะแต่เรามาดูซิว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนเราดูง่ายๆเราเล่นสีกาลีมูละอุตสาหะไปก่อนนะคะเพราะหลักอื่นๆบางทีมันไม่สำคัญเรามาดูการงานการเงินความรักก็มนุษย์เราก็มีแค่นี้แหละการงานการเงินความรักเป็นยังไงเรามาดูอะไรของเขาเป็นสีเห็นไหมตนุตกสีตนุตกสีถือว่าดีตัวเองมีโชคลาภนะ แล้วทำไมแล้วมาอ่านดิอะไรอีกตัวหนึ่งมาตาเป็นสีมาตาหมายถึงแม่ญาติผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายผู้หญิงดีถือว่าตึงนั้นดีนะคะแล้วกรรมะเป็นสีเราทายอย่างไรกรรมะเป็นสีเนี่ยหมายถึงจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือว่าคนที่ตกงานแล้วจะได้งานนะคะแล้วเรามาดูซิเห็นไหมแล้วเรามาอ่านตรงนี้เห็นไหมสีมาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะพาอ่านนะเดี๋ยวอ่านตรงนี้ไปก่อน สีมันอยู่ข้างล่างทั้งนั้นอ่านตรงนี้ไปเลยอะเห็นไหมกรรมะเป็นสีแล้วอ่านตรงนี้คือว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือว่าคนที่ตกงานก็จะได้งานนะคะแล้วสีไปอยู่ตรงไหนเห็นไหมเห็นไหมลาภะคือที่นั่งที่นอนเห็นไหมตรงนี้มันเป็นอะไร สีไปจู่แล้วอ่านทั้งสีทั้งกาลีเห็นไหมลาภะมันเป็นสีมันเป็นกาลีด้วยแล้วเป็นฐานบวกเห็นไหมไอ้ดาวเลขเสาดาวเสาเนี่ยเลข7มันมีกำลัง10ไอ้เลข10เนี่ยมันก็ต้องชิ่งไปเจอข้างบนทั้ง3ฐานเลยเลข1ทั้ง3ฐานเลยนะเราก็ต้องอ่านทั้งดีทั้งเสียเห็นไหมแล้วอ่านเสียเห็นไหมลาภะกาลีแล้วอ่านอย่างไรลาภะกาลีคือที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วสีมันไปประกบตรงลาภะเห็นไหมมันไปอยู่ตรงลาภะเราทายอย่างไร1จะมีโชคลาภ2จะได้เลื่อนหมายถึงว่าที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ดีให้ทายตรงนี้แสดงว่าจะได้เลื่อนจะได้ย้ายตำแหน่งหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสีนะที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเห็นไหมลาภะแล้วอ่านสีแล้วอ่านกาลีไปด้วยแล้วสีชิ่งไปเจอตรงไหนสีแล้วอ่านทุกอย่างไอ้ตรงนี้มันเป็นกาลีแล้วอ่านสีกับอ่านสีก่อนนะเดี๋ยวจะพาอ่านกาลีสีมันชิ่งไปเจออะไรสีมันกระดุมพระเป็นสีคือจะได้เงินกระดุมพระเป็นสีคือจะได้เงินแล้วปิดตาเป็นเห็นไหมชิ่งไปเจอเลขหนึ่งสีเลขหนึ่งเลขหนึ่งมันมีกี่ฐานนี่เห็นไหมโภคาเป็นสีโภคาเป็นสีคือจะได้บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์อ่ะแล้วอ่านดีแล้วนะเดี๋ยวเรามาอ่านเสียเห็นไหม โภคากาลีเนี่ยเราอ่านเห็นไหมสีมันชิ่งไปเจอเราต้องอ่านทั้ง3ฐานนะเลข10ไปเจอตรงเลข1มีกี่ฐานมีเห็นไหมเนี่ย1ฐานลาภะกระดุมพระโภคาแล้วอ่านดีไปแล้วมั้ยแล้วดาวเดิมจริงๆเนี่ยมาจากทักษะเห็นไหมเลข1มันเป็นกาลีโภคากาลีเราทายอย่างไรไม่ขายก็ต้องมีการจำนองจำนำหลักทรัพย์แล้วกระดุมพระกาลีเราทายอย่างไรจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินนะคะแล้วกาลีเห็นไหมเมื่อกี้เราพาอ่านลาภะกาลีคือ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตรงนี้น่าจะย้ายงานมากกว่าเพราะดูแล้วดูจากนี้เห็นไหมแล้วก็บอกว่าอะไรปกติแล้วเนี่ยตรงนี้เห็นไหมทานังแล้วอ่านเล่นสีกาลีมูละเห็นไหมมูละอุตสาหะแล้วอ่านมูละนะอะไรมูละ ทานังมูละคือจะได้เงินก้อน นะคะทานังมูละนี่เห็นไหมเลข5แล้วอ่านเลข5มี3ฐานอยู่ตรงไหนบ้างทานังมูละมูละคือเห็นไหมจะได้เงินก้อนอลิมูละละอ่านอย่างไรอลิมูละยังมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งเลยอ่ะก้อนใหญ่ด้วยมีหนี้อยู่นะเนี่ยยังมีหนี้อยู่และเห็นไหม เนี่ยตรงนี้มรณะมูละมรณะมูละละทายมรณะนี่หมายถึงต่างประเทศ แล้วก็ต่างจังหวัดการเจ็บป่วยแล้วมันมูละไปอยู่ตรงนี้ถือว่าจะขายทรัพย์สินได้นะมูละมรณะเนี่ยถือว่าจะขายทรัพย์สินได้แสดงว่าจะขายนี่หรือเปล่าเพราะว่าโภคากาลีเนี่ยมีการว่าไม่ขายก็ต้องจำนองจำนำหลักทรัพย์แล้วดูสิว่าขายเอาไปใช้หนี้หรือเปล่าเพราะว่านี่เห็นไหมแต่มันยังมีหนี้อยู่เลยเห็นมันบอกอายุเนี่ยยังเป็นหนี้อยู่เลยนะเนี่ย เห็นไหมปีนี้ทั้งปียังเป็นหนี้อยู่เลยนะ เนี่ยเห็นไหมถ้างั้นเรามาดูที่เล่นสีกาลีมูละแล้วใช่ไหมมูละเราอ่านแล้วใช่ไหมมูละเนี่ยจะได้เงินเห็นไหมทานังมูละจะได้เงินก้อนแล้วก็อลิมูละคือจะเป็นหนี้สินอยู่แล้วอ่านมูละแล้วเราอ่านอันนี้สิอ่านอายุตกที่ตัวเองก็คือยังเป็นอยู่สุขภาพเห็นไหมเรามาดูดาวอายุด้วยดาวอายุก็สำคัญนะดาวอายุมาดูสิดาวอายุมันอยู่ตรงอื่นมันก็ยังปกติแต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้เห็นไหมพันธุตกอายุเห็นไหมในทักษะเลข3มันเป็นอายุเห็นไหมบริวารอายุพันธุเราทายอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะนี่แสดงว่าแน่นอนเราได้ย้ายบ้านย้ายงานหรือย้าย ย้ายที่ทำงานมากกว่ามั้งดูเนี่ยไม่รู้นะย้ายบ้านย้ายงานนะเห็นไหมคะแต่ย้ายถือว่าดีแหละเพราะมันเป็นสีถือว่าดีเห็นไหมเนี่ยเจ้านายผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงก็มาตาเป็นสีถือว่าดีเล่นเดี๋ยวกันแล้วอ่านไปแล้วใช่ไหมมูละ อุตสาหะมาดูที่อุตสาหะเขาอยู่ตำแหน่งไหนล่ะอุตสาหะคือตรงนี้เป็นดาวราหูเห็นไหมเลข8ในทักษะเนี่ยแต่ในฐานบวกมันเป็นดาวราหูนะตรงนี้ก็เป็นอุตสาหะอุตสาหะมันชิ่งไปเจอ4ฐานนะมัน3ฐานต้องไปอยู่ที่มันจงไทยไหนมั่งอุตสาหะไปทาสีคือคิดเรื่องคิดไปตกกังวลเรื่องครอบครัว แล้วก็อุตสาหะมันเป็นอุตสาหะมันก็ชิ่งไปเจอเลข4เห็นไหมอุตสาหะเนี่ย ไปเจอตรงไหนปุตตะอุตสาหะปุตตะหมายถึงอะไรคิดได้เริ่มอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆนะคะบุตรบริวารคนรอบๆข้างตรงนี้คือความคิดความวิตกกังวลนะคะหมายถึงอย่างนี้แล้วก็อุตสาหะมันไปโตตรงไหนหินะอุตสาหะคิดเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตแสดงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะเรื่องงานมั่งเรื่องงานหรือว่าทำบริษัทอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะมันดูแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายโยกย้ายบ้านโยกย้ายงานไม่รู้อะนะเพราะมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเพราะว่าพันธุอายุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่แล้วลาภะที่นั่งที่นอนเห็นไหมลาภะกาลีจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วราศีไอ้สีมันไปชิ่งไปเจอถือว่าย้ายได้ดีเพราะอ่านเสียก่อนแล้วสีมาอ่านดีด้วยอ่านทั้งดีทั้งเสียเห็นไหมสีตรงนี้เห็นไหมพันธุเป็นสีไอ้ไม่ใช่เลข10เนี่ยมันเป็นกำลังเห็นไหมเลข7เนี่ยมันเป็นสีเห็นไหมตรงนี้เป็นสีไอ้เลข7ตรงนี้มันก็ต้องเป็นสีไปด้วยสีชิ่งไปเจอลาภะเห็นไหมมันก็ถือว่าดีแล้วสีชิ่งไปเจอตรงไหนโภคาเป็นสีโภคาเป็นสีแล้วอ่านใช่ไหมมันจะขายหรือว่าจำนองจำนำหลักทรัพย์แล้วไม่ว่าขายแล้วไปซื้ออะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเห็นว่ามันทั้งขายแล้วก็ต้องจะได้ด้วยอะได้ ไม่รู้นะมันได้เรื่องที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะได้อสังหาริมทรัพย์อีกไม่รู้มันมาอย่างเดียวเราจะพาอ่านทั้ง3ฐานเลยนะเลข1มันมีกี่ตัวนะกาลีก็ต้องอ่านทั้ง3ตัวแต่มันไม่ได้มาทั้ง3ตัวนะสีมันมี3ฐานเหมือนกันเห็นไหม3ตัวเหมือนกันแต่มันมาตัวเดียวแล้วไม่รู้ตัวไหนน่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่าเห็นไหมเนี่ยกัมมะเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเห็นไหมนะแล้วอย่างเรื่องคู่ปัตตานีคือเรื่องคู่คู่ก็ยังเป็นถือว่ามนตรีถือว่าดีมีความช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีมนตรีนะแล้วเรามานับอายุของเขา36ตกตรงไหนเรามาดูนะ7 1 7 7 2 4 7 3 21 7 4 28 75 35 36อายุตกหมดแล้วให้ระวังเจ็บป่วยด้วยนะแล้วตรงนี้เห็นไหมฐานบวกกำลังเห็นไหมดาวจันทร์เห็นไหมดาวจันทร์เป็นบริวารมันก็ไม่เด่นอ่ะเห็นปะไอ้15มันก็เป็นบริวารมันก็ไม่เด่นเท่าไหร่อายุตกตรงนี้เห็นไหมอายุตกตรงนี้คือให้ระวังเจ็บป่วยเราอ่านเลข5ไปทั้ง3ตัวเลยเลข5มันอยู่ตรงไหนมั่งอลิอายุให้ระวังเจ็บป่วยด้วยนะ เห็นไหมอายุคือความเป็นอยู่สุขภาพ นะแล้วก็อลินี่หมายถึงความเจ็บป่วยหนี้สินนะคะแล้วไอ้เลข5ตัวทานังตกอายุก็คือการเงินหาเงินหมุนเวียนได้มีเงินอ่ะการเงินไม่มีปัญหาแต่ว่ามันก็ได้ไงมันได้เงินมาก็จริงแต่มันก็จะต้องมีเสียเงินนะทั้งได้แล้วก็ต้องเสียกาลีเห็นไหมเนี่ยกาลีมันกระดุมพระกาลีจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็จะได้เงินก้อนด้วยเห็นไหมการเงิน2ตัวเนี้ยเห็นไหมทานังกระดุมพระคือการเงินการงานก็ถือว่าดีเห็นไหมเนี่ยกัมมะเป็นสีถือว่าดีการงานดีตัวเองเป็นสีถือว่าดีดวงเนี้ย ไม่รู้นะเขาบอกว่า ปกติถ้าไม่ไทลาภะไม่กาลีเราทายได้เลยว่าถูกหวยแน่นอน 100% แต่ตรงนี้ 50-50 นะเพราะอะไรตำราบอกไว้ว่าถ้าลาภะกาลีนะซื้อหวยถึงจะมีโชคก็จริงแต่ว่าซื้อหวยมันก็จะไม่ถูกนะเพราะอะไรมันเป็นกาลีเห็นไหมลาภะกาลีเนี่ยจะไม่ถูกหวยนะแต่ว่าสีมันไปเจอเห็นไหมล่ะสีมันไปเจอเราก็เลยบอก 50-50 ไม่แน่ใจอ่ะ ถ้าไม่มีสีตรงนี้นะไม่มีสีใต้ฐานบวกตรงนี้เราก็บอกแน่เลยว่า 100% นะ ถ้าเกิดว่าเป็นกาลีตรงนี้ไม่แน่ไม่ได้เลยแต่ถ้าเป็นสีไปชนก็ถือว่า 50-50 ลองเสี่ยงดูแล้วกันถ้าคนมันมีโชคบอกเลยนะว่ามันจะฝันแล้วมันจะทำให้เราได้ซื้อของเราเองอ่ะมันจะทำให้เราอยากซื้อหรือมีคนมายัดเยียดให้ถึงจะซื้อไม่ต้องไปซื้อมันทุกเดือนนะครับมีคนมันจะมีเซนส์หมายถึงว่าจะมีโชคลาภมันจะได้ของมันเองอ่ะ ไม่มีโชคลาภนะให้พยายามให้ตายก็ไม่ได้นะตรงนี้เรื่องจริงพิสูจน์มาแล้วนะคะ